ครั้งแรกมันจะยากไปหน่อยหรือเปล่านะ แต่ถ้าเราดึงช่างมาอาศัยอยู่ที่นี่ได้ คุณต้องปรับเปลี่ยนสิ่งของนิดหน่อยนะคะ เราสามารถนำเงินจากแผนนี้ได้นะคะ โอเค งั้นมาเริ่มจากการหอคอยนี่กันเถอะ เถอะ ที่นี่ที่ไหน คุณโคสุ คุณโคสุเกะ ยินดีต้อนรับสู่ Garden of Eternal Spring ค่ะ รู้ชื่อผมได้ไงครับ ค่อยถามคำถามนั้นกับ master ของดิฉันนะคะ ตอนนี้ช่วยมากับฉันด้วยค่ะ จับมือไว้นะคะ อ่า ครับ นายหญิงอาซูระ ฉันพาคุณโคสุเกะมาแล้วค่ะ เข้ามาได้ ทำได้ดีมากเอลิส ขอบคุณที่มานะคะ คุณโคสุเกะ ขอยืมมือหน่อยค่ะ เออครับ อะไรละนั่นน่ะ ฉันรู้ว่าคุณคงมีคำถามมากมาย แต่ช่วยตอบคำถามฉันมาก่อนนะคะ คุณจำอะไรได้บ้างไหมคะ ก่อนที่จะมาที่นี่ ก่อนที่จะมาเจอกับเอลิสน่ะเหรอ ผมคิดว่าผมน่าจะถูกรถชน ใช่แล้วค่ะ คุณโคสุเกะ คุณน่ะตายแล้ว งั้นนี่ก็คือชีวิตหลังความตายเหรอครับ ก็ไม่เชิงค่ะ คุณโคสุเกะ วิญญาณของคุณได้มาเกิดใหม่ค่ะ คุณได้มาต่างโลก ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงได้รับเลือกค่ะ และตอนที่ฉันจับมือคุณไว้ ฉันก็ได้ให้พลังกับคุณเพื่อที่จะได้อยู่ที่นี่ได้อีกสักระยะหนึ่ง ฉันไม่สามารถพาคุณกลับไปโลกเดิมได้ค่ะ ชีวิตของคุณน่ะได้จบลงแล้ว ถึงอย่างนั้นคุณก็ได้เกิดใหม่ใช้ชีวิตใหม่ที่นี่ หากคุณไม่ต้องการ มีความเป็นไปได้ที่คุณจะถูกอัญเชิญไปที่โลกอื่น คุณให้ผมเลือกได้ไหมครับ ว่าจะไปเกิดใหม่หรือจะถูกอัญเชิญไปโลกอื่น เป็นไปได้หรือเปล่าที่จะให้ความทรงจำของผมยังคงอยู่ ถ้าคุณเลือกที่จะถูกอัญเชิญก็ได้ค่ะ ผมตัดสินใจแล้วครับ ผมเลือกที่จะถูกอัญเชิญไปต่างโลกครับ ตัดสินใจไวจังเลยนะคะ ผมคิดว่ามันยากถ้าจะให้ทุกอย่างของผมเหมือนชีวิตเดิม ผมเลยอยากจะเอาความทรงจำของผมไปที่ต่างโลกด้วยนะครับ เข้าใจแล้วค่ะ ถ้างั้นต้องใช้เวลาอัญเชิญพอสมควร ช่วยสนุกกับการอยู่ที่นี่ได้ตามต้องการเลยค่ะ เข้าใจแล้วครับ ขอบคุณครับ หนึ่งอาทิตย์ต่อมา พร้อมหรือยังคะ ครับ ฉันจะให้ของขวัญก่อนจากค่ะ ฉันจะให้พลังแก่ตาซ้ายของคุณนะคะ แต่ฉันจะปล่อยให้คุณเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวอะไรเนี่ย และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ มีบางอย่างในที่ที่คุณกำลังจะถูกอัญเชิญไปอะค่ะ อะไรเนี่ย เราอยู่ในพายุทรายเหรอ มนุษย์เหรอ ไม่สิ ไม่ใช่ คือท่านโคสุเกะ อะไรล่ะนั่น พวกเธอฆ่ามันด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว นายท่าน มาสเตอร์โยสุเกะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าฉันจะไม่เป็นไรนะ มันเป็นความผิดของเธอ เธอจะทำให้นายท่านบาดเจ็บนะ เธอนี่มันแย่จริงๆ เอ๊ะ อืม เอ๊ะ ฉันไม่ได้เป็นคนเริ่มเลยนะ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ว่าไงนะ เธออยากจะมีปัญหาหรือไง ความรู้สึกแบบนี้ ปล่อยไว้ไม่ดีแน่ๆ โอ้โห แนบชิด นี่ ทำไมพวกเธอถึงเรียกฉันว่านายท่านล่ะ ก็คุณเป็นนายท่านของพวกเรา หืม นายท่านโคสุเกะ มีเรื่องที่เราไม่ได้บอกคุณค่ะ นายหญิงอาสุระสร้างเราขึ้นมาเพื่อเป็นผู้ช่วยของท่านโคสุเกะค่ะ งั้นเหรอครับ นายหญิงเป็นคนใจดีมากเลยค่ะ แล้วนายท่านคะ หืม จะเลือกใครอยู่ข้างๆนายท่านดีคะ ฮะ นี่กูต้องเลือกด้วยเหรอ ไม่อยากทิ้งใครไว้สักคนเลย เพิ่งจะมาถึงก็ต้องมาเลือกแล้วเหรอเนี่ย แล้วมันจะดีกว่าไหมถ้าฉันเลือกทั้งคู่เลย ถ้านายท่านว่าแบบนั้น ฉันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ ฉันยังไงก็ได้ค่ะ หวังว่าพวกเธอจะไม่ตีกันอีกนะ ก่อนที่พวกเราจะเดินทางกัน ช่วยตั้งชื่อให้พวกเราได้ไหมคะ ชื่อเหรอ ผมสีบอลและสีเงิน ถ้างั้น โคฮิและมิซึกิ โคฮิเป็นชื่อที่ดีเลยค่ะ งั้นตั้งแต่วันนี้ฉันมีชื่อว่ามิซึกิค่ะ นายท่าน เราจะอยู่ในความดูแลของคุณค่ะ ขอบคุณนะ ถ้างั้นก็ วัตถุดิบของปีศาจพวกนี้สามารถเอาไปขายในเมืองได้ค่ะ ฉันจะเก็บไว้เองนะคะ เวทมนต์นี่สะดวกสบายจังเลยนะ มีเมืองอยู่ใกล้ๆนี้ด้วยเหรอ เดินไปไกลไหมล่ะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ทวีปกลางค่ะ พวกปีศาจที่แข็งแกร่งจะอยู่ที่เกาะกลาง เรื่องเมืองต่างๆ ก็อยู่ตามชายฝั่งขอบขอบเกาะปีศาจค่ะ อย่างนั้นเหรอ ถ้างั้นเราควรจะตั้งแคมป์และหาอาหารกันก่อน เราแยกกันเถอะค่ะ ฉันตัดสินใจแล้วค่ะ ฉันจะออกไปหาสถานที่ค้างคืนกับนายท่านโคสุเกะเองค่ะ ขี้โกงนี่ ฉันก็อยากไปกับนายท่านนะ เสียใจด้วยฉันมาก่อนอย่า พวกเธอใจเย็นๆก่อนนะ พร้อมหรือยังฮะ มิสกิ เข้ามาเลยโคฮิ อะไรกันครับเนี่ย เยอะ ไปกันเถอะค่ะ นายท่าน อ่า โอเค โทษทีนะ มิสกิ โถ่เอ้ย จริงสิโคฮิ ค่ะ นายท่าน นอกจากทวีปที่พูดมาเนี่ย มีทวีปอื่นอีกไหม ขอโทษด้วยค่ะ ฉันไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยค่ะ โอเคไม่เป็นไร อาซูระและเอลิเซ่สอนเราหลายอย่างเลย ตอนอยู่ที่ Garden of Eternal Spring ที่น่าแปลกใจที่สุดก็คือ โลกนี้ดูเหมือนจะแบนแทนที่จะเป็นทรงกลม ยังไงก็เถอะ คนที่อยู่ที่นี่ไม่พูดถึงเรื่องขอบเขตเลย อาจจะมีบางอย่างอยู่ที่นั่นก็ได้ นายท่าน ฉันได้พาหนะมาแล้วค่ะ ฮะ มังกรงั้นเหรอ เราจะไปกันด้วยเจ้านี่เหรอ ใช่ค่ะ มังกรทำได้หลายอย่างเลยนะคะ ฉันก็คิดว่าจะเป็นพวกพาหนะธรรมดาซะอีก ที่โลกนี้คนขี่มังกรกันเป็นเรื่องปกติสินะ ไม่ต้องห่วงนะคะนายท่าน มังกรตัวนี้ฉันฝึกมาแล้วค่ะ ฉันมั่นใจมากๆเลยค่ะ คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นงั้นสินะงั้นสินะ
คงไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มันจะไม่เป็น อย่าพยายามฝืนบังคับมัน จับให้แน่นๆ แล้วปล่อยให้มังกรบินไปเองได้เลยค่ะ ย่าฮ่าหยุด ฮะ ฮะ เรารู้สึกได้เลยว่าเขาเชื่องมาก ความรู้สึกของเราเชื่อมถึงกัน เรารู้ได้ว่าเขากำลังรู้สึกอะไร ครู นายอยากให้ฉันเรียกแบบนั้นเหรอ จุกคู ถึงแม้ว่ามังกรจะเชื่องแล้วก็เถอะ ไม่คิดว่าพวกเขาจะบินได้กันได้ดีขนาดนี้นะ เป็นคนธรรมดาบินไม่ได้ดีแบบนี้แน่ๆ บางทีในท่านของเราอาจจะมีอะไรมากกว่าที่เห็นก็ได้นะ ครูใจเย็น นายท่าน เกิดอะไรขึ้นหรอคะ ไม่รู้เหมือนกัน ฉันได้เชื่อมโยงกับเขา แล้วฉันต้องการฝึกปรับเปลี่ยนความแข็งแกร่งของมัน แล้วมันก็เริ่มเหนื่อย เลยยกเลิกการเชื่อม จู่ๆ มันก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ ย่า นายท่าน เราต้องเชื่อมโยงอีกครั้ง และทำให้เขาใจเย็นลง จำเป็นต้องเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน โค เขาพูดเรื่องเชื่อมโยงอะไรพวกนี้ เธอรู้อะไรพวกนั้นหรือเปล่ามิสกิ ฉันก็ไม่เคยได้ยินว่ามีใครทำแบบนั้นได้เลยนะ อย่างที่ฉันคิดเลยว่าโลกใบนี้มันลึกลับมากเลย และนายท่านโคสุเกะอาจจะแสดงซึ่งสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนก็ได้นะ ยังไงก็เถอะ ฉันคิดว่าเรามากินข้าวกันเถอะ โอเค
欲しいならほら叫べ。しないといけない。夜朝までずっとそばにいて合図をしたって言わないの。